พวกของดีๆให้หัวใจมันเต้นแรงให้มันออกกำลังกายหัวใจ
สบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
แม่น
ไอ้นี่ไม่ได้กินก็มันอยู่เหมือนเดิมยิ่งซึม
เออเห็นว่าช่วงนั้นกินกระท่อมกินเบียร์กินนั่นอิหยังยาเลย
อืม
เฮ็ดเวียกกับบ่บ่
ข้าวคั่ว
ครับ
เมื่อย
จ้า
นั่งไปได้ครับมันขยายหัวใจเต้นเรื่อย
เบิ่งเลยชั่วโมง
มันก็มือคือ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นน้ำโทรศัพท์โทรศัพท์บ่มียี่ห้อ
เออบัดแจ้งบัดมืดเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวมืด
โอ้ยเราเฮ็ดปัว
โทรศัพท์ไม่มียี่ห้อ
เขา เขาได้เฮ็ดปัวไงเฮ็ดปัวออก
ไปได้เลย
ลุงเทนพี่น้องปุ้ยปลาจีโร่
เออ
ไปได้นะ
ก็ได้เสร็จแล้ว
กับเห็ด
เดินหาคือไม่ไม่เห็นมีเรื่องหัวใจเหตุตัวอะไรที่ค้าร้านหนึ่ง เรียกอะไร
ปลาจีโร่กับเห็ดลุงเทน
มาออกมาเลย
แล้วมันเพิ่งจะเริ่มออกมั้งอ่ะ
แสดงว่าพรุ่งนี้เราไปจัดเลยลุง
ครับนู่นแดดมันเริ่มออกแล้วน่ะ
เออเตรียมบกพรุ่งนี้ เอากระสอบไปใส่เลย
สภาพ
ผมดูเมื่อเช้าไอ้นั่นมันออกไหมเห็นเห็นไหมเห็นมันออกก็เลยว่า
เหยียบต้มมา
ไปก็ได้แต่ แต่เห็ดเหลืองเนี่ยมา
อุ้ยโทษเซล
เห็ดก็ดูแบบจะเน่าแล้ว
ลุงเทนไปละผู้เดียว
มันจะเน่ามันเริ่มแก่แล้วเน่าตรงไหนดอก
เฮ็ดอะไรนะอ้อเลยบ่มี
ไม่ได้ขึ้น
เห็ดอะไรเนี่ย
มากัน
ครับไม่ได้ขึ้นด้วยหลังแหล่ที่คุณเก็บตอนนั้น
เห็ดยังพี่น้อง
จะไปมันอายะดอกหลังแหล่ตรงนั้น
เออ
ล่างกันหนึ่ง
ตอนเก็บมาเราไม่ได้ใส่ถุงยังขาวชุดไปเลยใส่ถุงแป๊บเดียวทำไมมันเหี่ยวเหลืองไวครับ
มันคือเชื้อผม
มันเป็นหมูอยู่บ่เจ้าว่าเฮ็ดก่อก็ออกเนาะ
รู้เลยเห็นไปเนี่ยที่เดิมต้นยางอ่ะ ไปมองไปกับเหลืองอายะเลย
ขุดอยู่ห้วยบ่จีรอนะ
ครับแล้วเราไปตั้งแต่ข้างล่างจะมาขึ้นมาถึงนาประดำนะ
เออ
เราก็ขุดจนหมดแล้ว
โอ้ย
น้ำแจ้งกับบริยินหรอกมั้ง
เลิกอยู่บ่ลุงเทน
โอ้ยขุดจนรู้ไปแล้วน่ะ
เลิกอยู่ มันลึกไหม
เม็ดเสียมพอดี
มันลึกไหมจีโร่
นั่นแหละเม็ดเสียมน้อยอ่ะ
ประมาณห้าหกสิบเซน
ได้อยู่ประมาณสองศอก ใต้ดินทรายด้วยเหมือนของประดำนี่กันนี่แหละนี่
เอามาต้องว่าอะไรมันจะไปคุด
โอ้
สนุกเลย
เนี่ย
เลยไม่ขุดเลย
เลิกนะเลิกเกิน เป็นโต้ยอดไปเลยเป็นกิโล
ครับ
เลิกเกิน
จะตัวใหญ่ ดูพี่น้อง ดูสิ มีแต่ตัวบักเอฟเลย
ได้เห็นนะเห็ดปวกนั้นมันออกอุตส่าห์ดีใจ มองไปไม่เห็นมีอะไรเลย
มาเรียกพอแมน
อืมเห็นแต่เห็ดปวกอะไรเห็ดปวกที่ค้านหรอ ไม่ได้เห็ดปวกอะไรดอกเดียวเลย
อืม
นึกว่ามองไปแล้วอันนี้สักฝูงหนึ่ง นี่เลย มันจะทั่วแล้ว
ล้างก่อนมัน มีขี้ดิน
นี่มาสองเลย รถอะไรชาไทยเหมือนเดิมเหรอ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ไทยแซ่บเวอร์
ป่นกินพี่น้องเอ้ย พอดีแซ่บสำนี่
มันจะทำจะเที่ยงแล้วบัดนี้
อืมสิบเอ็ดโมง
โอ้พอตะวันอยู่ตรงนี้
บ้านพี่น้องเอิ้นเฮ็ดอิหยังอันนี้นะ บ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดหาด ใส่ขี้ก่อน ตัวใหญ่ขนาด
วันก่อนแถวบ้านบ้านปรังฝนฝนแรงกว่าเมื่อวาน
แห้งมันน่ะบ่เฮิง เอิดเอิดไปบัดเดียว ตายเลย
โน่ใกล้เสร็จยัง
หักกะครึ่ง
เหลือเยอะไหมน่ะ
เนื้อเยอะ
เห็นเขาว่าประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งต่ออาทิตย์เขาบอก
อืม
โอ้ทำไมดำนานแท้ตะโน่ไม่ดำสามคนเองเขาบอก
อีกสองอาทิตย์พู้นแหละ
ไม่ก็ต้องว่าดำสามคนมูแต่ถอนกล้า
อืม ป้าลุงมาอยู่เพิ่น ไปสวรรค์ในเมือง
แล้วก็ไปทางไหนหมด เงียบหมดเลยเข้ามา ถ้ามาถึงว่าก็ไปสวรรค์
ชาวเอื่อยมาแล้ว
ไม่มันบอกว่าก็ไปด้วยกัน
แสดงว่าแล้วลำหน้าแล้ว
แล้วก็บอกวันนี้ว่าเขาจะจ้างถอนกล้า
ต้มจีหล่ออ๋อไม่ใช่ขัวจีหล่อ หนึ่งเอาพี่น้องเอ้ย หนึ่งจำแก้ว หนึ่งจำแก้วมักนาว
ออนโทรกลับประเทศ
โอเคโอเค อย่าใช้โทรศัพท์นะ
ซิมจักวันอยู่ไสแล้วเอ้ยหานซิม
เขาจะทำอะไรทำอะไร
สั่งซื้อสิ่งชั่งน้ำหนัก
อืม เอาที่ไหนที่อัตโนมัติบอก
อืม
ช่างหมูนะ
อืม
ใหญ่ป่ะ
ตัวใหญ่ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบโลนะ
อืม ดอกเดียวเอาเด้อยันเบื่อเด้อ ขอยันเบื่อเฮ็ดปัวขี้ข้านเจ้านะ
ทำไม
เขากินเห็ดปัวเขากินเห็ด
เป็นหานบ่
เห็ดขาดค่ะโพ
อืม ปลาขึ้นแกง อ่า นี่ปลาคน
ตีนกับดำๆ หนึ่งเอา แกงยำมันขึ้น
ทำแจ่วบ่
เห็ดกอก็ออกไปจากก่อนเนาะ
เอาแบบให้ผมผึ่ง
อืม
เลย
เพลงรู้ <laughs> เพลงมาบอกแล้วมันก็ปากบ่เนี่ย
บ่ คือกัน
แล้วปลาบ้านพี่มอสเนาะ
ไปซื้อบันน้อยปังนั่นเม็ดละบาทยาย
บ้าน บ้านแถวบ้านเมียพี่มอสบอกตอนนั้นน่ะที่มาเอาเสร็จครึ่ง
เพลง
อืม
หางนกยูงมาให้ตอนนั้นน่ะ
ยายยัง
เม็ดแดงๆหน่อยๆ
ป้ามันซื้อมาให้เด้
เม็ดแดงๆหน่อยๆได้ กินโลด
เออ
บ่แม่นเฮโมวิดได
บ่ยาบำรุงเลือด
มุกสีดำเหรอ
อืมเม็ดสีดำ
อะไรเลือด
บ่เม็ดหน่อยๆนึงสีพุ่มผู้
นี่ยัง
มีหัวใจ
เพื่อนใช้
หมอทอง
อย่าบายอย่าบายมันเปื้อนมือ เดี๋ยวหนึ่งอันลูกชิ้นเข้าก่อน
นี่แหละ มาเบิ่งกล้องในไลฟ์โอเคพี่น้องมาเฮานี่ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ล้างเฮ็ดล้างก่อนบัดนี้ ล้างเฮ็ดหนึ่งก่อน พอกันกินหนาเด้อป้าลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว